สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหัวใจที่มีตีนครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมปันนาราลพบุรีนะครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศใน ห้องพักของโรงแรมปันนารานะครับ นี่ครับผม มาไปดูครับนี่เป็นห้อง ดีลักซ์นะครับผม ห้องใหญ่มากเลยครับ เนี่ยบรรยากาศภายในห้องครับ นี่เตียงใหญ่มากเลยครับผม นี่ครับ พาไปดูบรรยากาศครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศที่ลพบุรีวันนี้ฮะ ดูนะฮะมีทีวีนะฮะ มีตู้เย็นครับ นี่ครับ กระจกบานใหญ่ครับผม นี่ครับ มีการน้ำร้อนให้ด้วยนะฮะ เราไปดูบรรยากาศภายในห้องน้ำกันครับผม นี่ห้องน้ำนะ ห้องน้ำใหญ่มากเลยฮะ นี่ครับผม ห้องน้ำอลังการมากครับ ห้องน้ำใหญ่มากครับ นี่ครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ